โคตรชิลอ่ะ ไม่ไกลจากอำเภอพันทองครับ อย่างเราอยู่พันทองขี่รถมาแค่ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะกำลังวัดโชว์กันเลย ปลากำลังเข้าเลย สวัสดีครับวันนี้เราจะเดินทางไปเขื่อนรัชโลธรนะครับ อ่างเก็บน้ำรัชโลธร เดินทางประมาณ สี่สิบสาม นาที สามสิบสี่กิโล ไป ไปนั่งชิลกินส้มตำกันครับ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ เราจะกินข้าวเที่ยงกัน ตรงนี้เราก็จะตรงไปจนถึง แยกพนัสนะครับ พอถึงแยกพนัสเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ มีเวลาวันหยุดแค่วันเดียวเราก็ ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดครับ ทีแรกเรากะว่าเราจะ ไปนครนายกครับเมื่อวาน แต่ว่า ฝนตกพอดีครับก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแผน เอาทริปใกล้บ้านพอครับ สามสิบสี่สิบโล เขื่อนรัชโลธรนะไปเคยไปมา หลายครั้งแล้วครับ เราเป็นสายตกปลาแล้วครับก็คือจะมีไปตกปลาแบบค้างคืน ก็เคยไปมานะครับ แต่แต่ช่วงนี้ฝนตกนะไม่รู้ว่าน้ำน้ำจะขึ้นสูงหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ไปหลายเดือนแล้ววันนี้เราไปเช็คหมายกัน โอ้ไฟเขียวหมดแล้ว ไฟแดงพอดีเลย นี้ก็คือแยกมาโป่งนะครับ สำหรับในคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆ คอมเมนต์มาอ่าเรื่องโช้คนะครับ ว่าผมเปลี่ยน โช้ค วาย เอส เอส G Series ครับ ดีกว่าโช้คเดิมหรือเปล่า ก็ดีกว่าเดิมเยอะครับ เพราะว่า ผมมาใช้ โช้คเดิมอ่ะ ประมาณแค่ประมาณสองอาทิตย์นะครับ อย่างจริงๆอย่างอย่างแรกที่ผมเปลี่ยนโช้คข้างหน้าข้างหลังก็คือมันมีปัญหาตั้งแต่โช้คหลังครับ มันจะมีเสียง ผมก็เห็นจากกลุ่มในกลุ่มแลเบต้านะครับ ใน Facebook ก็คือมีเพื่อนหลายๆคนเลยก็มีปัญหาเดียวกันนะครับ เวลาซ้อนสองก็จะมีเสียงแอดแอดเงี้ยครับ มัน ไอเราก็เข้าใจว่ามันเป็นที่โช้ค เราก็เลยไป ให้ให้ช่างที่ศูนย์ดูครับ แต่ปรากฏว่าช่างที่ศูนย์น่ะบอกว่า มันเกี่ยวกับท่อ ไอเราก็งงเอ้ยมันเกี่ยวกับท่อได้ไง เราก็เออ ทำเรื่องเคลมท่อไปครับ แต่ผมมันยังค้างคาผมก็เลย ลองไป ถามในในในกลุ่ม เพื่อนๆก็บอกว่ามันเป็นที่ที่โช้คนะครับ ผมก็เลยจัดโช้คหลังมาก่อน มาลองดูออกปรากฏว่ามันหายเลยนะครับปัญหา มันไม่ได้เกี่ยวกับท่อนะครับ เราก็งง ผมก็เลยเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังเลยก็จบข้างหน้าก็นิ่มด้วยเวลาเราขี่ไกลอ่ะ แล้วผมก็มาแต่งเพิ่มนะก็ไปแหลกหน้าแหลกหลัง ที่ใส่ของนะครับ ตรง ตรงฝั่งหน้านี่นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ตรงกลาง ห้อยถุงแกงนะครับ แล้วก็มีปี๊บปี๊บขนาดสี่สิบห้าลิตรนะครับก็มีเพื่อนๆถามมาว่า สี่สิบห้าลิตรเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ ได้หรือเปล่าแล้ว ใส่ใส่ได้ครับก็คือใส่ได้เต็มใบหนึ่งใบ แล้วก็ ก็คือเต็มเลย แล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือก็คืออาจจะใส่พวก ของใช้กระจุกกระจิกกันนิดหน่อยครับ คือใส่ของใหญ่ไม่ได้ครับ ถ้าเราใส่หมวกเต็มใบเข้าไปแล้วนะครับ อย่างวันนี้ที่เรามาเราก็ เราเอาถังถังน้ำแข็งนะครับขนาดน่าจะสามสามลิตร ใส่เข้าไปแล้วก็จะมีของพวกโต๊ะ โต๊ะแคมปิ้งครับแล้วก็ใส่ไปด้วยนะ
เปล่าบอกรักพี่เหรอ
อย่างนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือ ถ้าเราออกทริปต่างจังหวัดนะครับเดินทางไกลเนี่ย เราควรจะมีถังน้ำมันสำรองครับอย่างอย่างผมอ่ะ ซื้อถังน้ำมันสำรองห้าลิตรเลยนะครับ ชัยภูมิมานะครับ เราขึ้นไปถึงอุทยานอ่ะ เสร็จปุ๊บ น้ำมันน่ะเตือนพอดีเลยครับถ้าเราขากลับเราอ่ะ เรามีปัญหาแน่ครับถ้าเราแบบไม่มีถังน้ำสำรองอ่ะ ถ้าขาขี่กลับมา ขนาดเราเติมอ่าน้ำมันสำรองที่เราใส่ ที่เราซื้อเตรียมไว้นะประมาณสามลิตร แล้วเราก็หาปั๊มน้ำมันเพื่อจะเติมน้ำมันนะครับ ก็ยังจะเกือบหมดอีกรอบนะครับ บอกไว้เลยสำคัญมากไอเทมนี้ไม่ใช่มี ไว้สำหรับเท่นะครับสำหรับลาเบต้า ช่วยในยามฉุกเฉินเราได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้ารถพวกถังน้ำมันใหญ่ๆก็ไม่มีปัญหาแต่เราถังน้ำมันเล็กนะครับแล้วก็ กินน้ำมันนะครับเต็มถังอ่ะน่าจะขี่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบโลที่ผมเคยจับทริปไว้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบโลหมดเลย ไฟแดงครับเดี๋ยวเราจะตรงไป เข้าในตัวอำเภอเกาะจันทร์นะครับ เขียวพอดีเลยครับ
เห็นไก่ย่างพี่แยมไหมไก่ย่างพี่แยมหน่อยนะ
เดี๋ยวเราหาไก่ย่างไปกินกันครับ ถึงตรงเนี้ยก็อีกแค่เจ็ดโลก็ถึง อ่างราชโลธรแล้วครับ หาซื้อของกินก่อน ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่สี่กิโลครับทริปใกล้บ้าน อ่างเก็บน้ำราชโลธรครับตรงไปครับอีกแค่ สองจุดเก้า โลครับ เขื่อนราชโลธรอ่ะก็จะมีหมายตกปลานะครับก็จะมีจุด ที่ให้ไปนั่งชิล จุดกลางเต็นท์อ่ะมันจะมีเหมือนหาด ไม่ไกลมากครับจากชลบุรี ถ้าเพื่อนๆอยู่ละแวกใกล้ๆก็สามารถมาได้ แต่ถ้ามาช่วงเย็นนะครับจะอากาศดีครับ ถึงแล้วจ้า ทางเข้าไม่ใหญ่มากครับเราต้องสังเกตดีๆครับ ไม่งั้นเราก็จะขี่เลยได้นะครับ แล้วก็ขี่จาก จากหน้าเขื่อนนะครับเข้ามา ตามทางดำมาเลยครับ เดี๋ยวมันจะเจอทางที่เป็นแยก ก็จะมีวัดนะครับ แล้วก็ ออกซ้ายมาครับ ตรงไปตามทาง เนี่ยถ้าเราเข้าไปทางซ้ายนะครับก็จะเป็นหมายตกปลา หมายเขาเรียกว่าหมายธงชาตินะครับ แต่วันนี้เราไปหาด เราเลี้ยวขวา นี่เขาก็จะมีทางบอก เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับหาดรัชโลธร มาตอนกลางวันมาตอนเช้าครับมองเห็นชัดเจนครับ กลางคืนนี่มืดมากครับ ก็จะเข้าตรงนี้ครับที่ว่าจะมีเป็นโอ่ง โอ่งนี่เราก็เข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะมีป้ายบอกครับว่าหาดรัชโลธร หนึ่งกิโลครับ เป็นทางดินแดงครับ เข้ามาได้เลยครับไม่ บางทีเรามองอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราจะมาผิดทางไม่ใช่นะครับ คือถูกแล้วครับทางเนี่ย ทางเข้าหาดเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ กลางคืนนะมันจะมืดมากครับ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าที่เขื่อนรัชโลธรน่ะมันจะมีคนดูแลอยู่ ผู้คนใจดีครับ คนแนะนำตลอด ตรงหาดอะคือตกปลาไม่ได้ครับ ตรงหาดก็คือแค่นั่งชิล ส่วนที่ตกปลาก็จะอยู่ ฝั่ง ซ้ายนะครับ
เสาร์อาทิตย์ร้านค้ามีทั้งวันเสาร์อาทิตย์มีทั้งวันเลย
อืม โคตรดีครับ ก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะมีป้ายเล็กๆนะครับสีแดง แล้วก็เลี้ยวขวา อันนี้ก็จะถึงละ นี่ครับ ห้ามตกปลาหาปลาตัวเลนนี้นะครับ ที่ตกปลาก็คือจะมีที่เฉพาะต่างหาก เพราะว่าตรงเนี้ยบางทีจะมีพวกเด็ก เด็กเล่นน้ำมาสมมติว่าถ้าเราไปตกปลาแล้วก็ตะขอเบ็ดอ่ะมันขาดใช่ป่ะ แล้วเวลาเด็กมาเล่นน้ำอ่ะจะไปเกี่ยวเขา ไม่ได้ครับ มีร้านค้าด้วยนะครับ ทั้งวันครับ นี่ก็มีพี่น้องมากางเต็นท์ด้วยครับ คาแคมป์โคตรชิวอ่ะ ไม่ไกลจากอำเภอพันทองครับ อย่างเราอยู่พันทองขี่รถมาแค่ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ สี่สิบนาทีก็ถึงแล้วครับ ถือว่าเขากางเต็นท์แล้วนะนึกว่าไม่มีคน น้ำก็ไม่ได้เยอะมากนะ อย่างนี้ก็ตกปลาได้อยู่นั่นแหละ ที่แรกเห็นฝนตกก็นึกว่าน้ำจะเยอะ นี่ครับมีป่าคอยครับ เรา
ออกแล้วอ่ะ
ฮะ
ก็ปากตรงนั้นออกแล้วไม่ตกปลา
อืม ให้ป่าคอยดีกว่าครับ ดูทรงมีห้องน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำบริการด้วยแวะไปหมายตกปลาแป๊บนึงนะครับกินอาหารเสร็จแล้วนะครับ หากว่ามีขยะ ข้างนอกข้างนอกหาดจะมีถังขยะให้ทิ้งครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดโดยการเอาขยะมาทิ้งให้ถูกที่นะฮะ เพื่อให้ที่ท่องเที่ยว น่าเที่ยวนะครับ พอมีขยะก็ไม่น่าเที่ยว ทุกคนก็ไม่อยากมาครับ โอเค ไปดูหมายตกปลากันครับอันนี้เป็นหมายประปานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมืออีกก็จะเป็นหมายธงชาติ ที่เขาเรียกว่าหมายธงชาติก็คือจะมีธงชาตินี่ครับ จะเป็นธงชาติอยู่นะครับ จะไปดูหมายธงชาติกันดีกว่า
ไอ้ว่าแต่เพื่อนกันแป๊บนึง
นี่ครับหมายธงชาติ หมายธงชาติก็นี่ต่อนี่ก็เป็นที่เรามาตกครั้งก่อนก็ตรงข้างหน้าเลยเนาะ
อืมใช่ก็เห็นไหมแต่มันใกล้ๆมันไหม
โอ้โห นานานักตกปลาเพียบเลยครับ นี่ กำลังวัดโชว์กันเลยอะ ปลากำลังเข้าเลยนะ
งั้นเรามาเร็วเรามาเย็นฝนตกแม่มันมา